วัสดุตรงหัวเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอย emitter ตัวหลัก LH351B ของ Samsung คู่นี้ก็เป็นหลอดแสงแดง จะเป็นหลอด 3535 เป็นหลอดดีนะ 3535 นี่หลอดคุณภาพเทียบเท่า XPE ของ Cree เลยนะ
เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday
สวัสดีครับ Channel อยู่ดีๆของเราเคยนำเสนอไอ้ไฟฉายแนวกล่องส้มๆแบบนี้ไปหลายตัวมาก V3 V3.1 V7 เยอะแยะแล้วนะฮะนำมาเสนอที่ไรแต่ละตัวก็ได้รับความนิยมความสนใจเยอะมาก EDC Flashlight V20 เป็นตัวที่มีท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาว่าอยากจะดูตัวนี้กันหลายท่านเลย จัดมาให้เลยนะ โมเดล V20 โพลีคาร์บอเนตบวกอลูมิเนียม ระยะยิง 100 เมตร Weatherproof IP67 Charging Port Type C Battery Capacity 1,100 มิลลิแอมขนาด 69 คูณ 38 คูณ 16 น้ำหนัก 57 Working Mode เนี่ยก็เดี๋ยวมีเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวค่อยดูกันที่ตัวไฟฉายเลยดีกว่า น่าจะเหมือนเดิมนะครับ มาจากต้นตำรับคือโรงงาน boruit โรงงาน OEM ไฟฉายระดับตัวพ่อตัวแม่ของวงการไฟฉายในจีนเลยทำให้หลาย ๆ ยี่ห้อหลาย ๆ แบรนด์เอามาติดเป็นของตัวเอง ไม่ต้องแปลกใจว่าที่กล่องเนี่ยไม่มียี่ห้อ แต่พอแกะออกมาแล้วเนี่ยยี่ห้อนั้นมั่งยี่ห้อนี้มั่ง ดังมั่งไม่ดังมั่ง ตอนนี้ก็ยังไม่ดังต่อไปเขาอาจจะดังก็ได้นะอย่าเพิ่งไปดูหมิ่นดูแคลนกัน เปิดกล่องมาดูกันเลยนะครับ ก็พบกับคู่มือสไตล์เดิมๆเป็นใบพับมาอย่างเงี้ยมีหน้าเดียวนะภาษาจีนญี่ปุ่นอะไรมีหมดเลยเขาส่งขายในญี่ปุ่นได้ด้วยนะไม่ธรรมดาหรอกแต่ในญี่ปุ่นมีขายจริงๆไม่ได้โม้พวกที่นู่นเขาแจ้งมาว่าเขาซื้อได้ที่นู่นเหมือนกัน มีสาย USB Type C รองรับการชาร์จแบบ USB Type C ตัวนี้เพิ่มมาให้หน่อยคือเพิ่มสาย Hand Strap สายคล้องมือดีเลยนะเนื้อดีมากสวยฮะสวยตรงนี้ยังมี keyring มาอีกอันหนึ่งห่วงเขาแถม diffuser ซิลิโคนนะครับนี่เป็นโคมตะเกียงหรือโคมเทียนที่บ้านเรานิยมเรียกกันนะสีขาวเนี่ยเป็นตะเกียงเป็นเทียนแล้วก็อันนี้เป็นสีส้มซึ่งเวลาฉายมาจริงๆมันก็คงจะออกเป็นแดงๆนะเดี๋ยวผมลองให้ดูคล้ายๆเป็น lantern เป็น diffuser กระจายแสงนะครับทีนี้ในส่วนของ อุปกรณ์ที่มาในกล่องเนี่ยผมก็จะขอเก็บไว้ก่อนเนาะเอาแต่คู่มือไว้อย่างเดียวแล้วกัน ตัวที่ผมเอามาเนี่ยเขาจะตีแบรนด์อาซาฟีอะไรมันเนี่ยนะไม่รู้เขาอ่านยังไงเหมือนกันเป็น OEM เจ้าหนึ่งที่ขายหลายตัวมาก product เขาใน Shopee ใน Lazada เนี่ยมีเยอะมากตอนนั้นที่ผมเอาเจ้านี้เพราะว่าน่าจะถูกกว่าที่อื่นแล้วก็มีโปรโมชั่นมีอะไรเยอะพอสมควรด้านหลังก็จะเขียนว่า EDC Flashlight Model V20 แล้วก็มี ตามาตรฐานกฎข้อบังคับในการนำเข้าของในหลายหลายประเทศนะครับ ตรงนี้เป็นช่องเสียงเขาตัวนี้เขามี ตัว beeping เป็น siren ด้วยนะ คุยว่า 110 dB เดี๋ยวค่อยดูกัน ตัวนี้เป็นพอร์ต USB Type C แบตเตอรี่ภายในเนี่ย 1,100 มิลลิแอมลิเธียมโพลิเมอร์แหละ ตรงนี้ก็เป็นห่วงสำหรับคล้องสาย lanyard หรือคล้องสายพวงกุญแจ ตัวนี้จะมีความหนามากขึ้นกว่าตัว V3 นะ ตัว V3 ในตรงนี้บางจนผมไม่กล้าคล้อง แต่มันก็ยังไม่เคยหักนะ แต่ตัวนี้หนาขึ้นอีก body เนี่ยเป็นวัสดุ ABS โพลีคาร์บอเนต อย่างดีเลย สีกึ่งๆดำๆนิดนึง แต่ว่ามองเห็น circuit ภายในนะ จัดว่าเป็นสีดำแหละ แต่เขามีสีเรืองแสงขายด้วยนะ ตัวคลิปเนี่ยเป็นคลิปแบบ two way 2 ทาง เนื้อวัสดุเป็นเหล็กเคลือบน่าจะเป็นสีธรรมดานี่แหละไม่มีอะไร ถอดออกโดยการดึงตรงนี้นะเขาจะมี groove มีร่องอยู่ตรงนี้ ถ้าใครไม่ชอบก็แกะออก แต่อย่างเงี้ยผมว่ามันดีมันติดหน้าหมวกได้ด้วยไง ติดตรงแก๊ปหมวก เพราะว่าหัวเขาเนี่ยออกแบบมาให้ ปรับได้ 180 องศาเลยนะ คือจากแต่ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ก็ 90 ใช่ไหมถึงตรงนี้ก็เป็น 180 เลยท่านจะ rotate จะปรับอะไรแล้วแต่สะดวกเลย วัสดุตรงหัวเนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยก็เป็น heat sink ระบายความร้อนในตัว emitter ตัวหลักเนี่ยเขาเป็น LH351B ของ Samsung นะ เป็นหลอดที่ขึ้นชื่อว่ามีค่า CRI สูงพอสมควรแหละ คู่นี้ก็เป็นหลอดแสงแดง ก็จะเป็นหลอด 3535 นะฮะ เป็นหลอดของจีน ซึ่งเป็นหลอดดีนะ 3535 นี่หลอดคุณภาพเทียบเท่า XPE ของ Cree เลยนะ แสงหลักเนี่ยจะมี TIR Total Internal Reflection ในการปรับแต่งลำแสง ปรับแต่ง beam Side light นี่จะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีขาว UV แล้วก็เขียว ขนาดเขาเนี่ย 69 มม 69.48 มม ความกว้าง 37.18 ในสเปคบอก 38 ก็ถือว่าใกล้เคียง ความหนา 16 มม 16.61 ที่ดีเป็นพิเศษก็คือแม่เหล็กแรงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ถึงกับอภิมหารุนแรงอะไรแต่ว่าแรงแรงกว่า V7.1 แรงกว่าตัว V3 อะไรพวกนี้นะ แรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจน ถึงแม้จะเป็นจุดเดียวเล็ก ๆ แบบนี้แต่ก็ แน่นอยู่ ผมชอบ action ของการหมุนปรับองศาที่หัวเขาเนี่ย เขาจะมีเป็นคลิกนิดๆเบาๆ ไม่ถึงกับต้องออกแรงอะไรมากนะครับ เรามาดูโหมดของเขานะ ดูในคู่มือเขาก่อนแล้วกัน ภาษาอังกฤษเนาะเขาจะมีตัวนี้บอก part list ต่างๆ แล้วก็บอกสเปคนะครับ สเปคเขานี้ก็คือ brightness ความสว่างสูงสุด 1,000 ลูเมน ตามที่กล่องเขาระบุไว้เลย beam distance ระยะยิงไกล 100 เมตร Battery capacity 1,100 มิลลิแอม ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ ข้างนี้ก็ได้นะ 1,100 มิลลิแอมแล้วก็ charging port เป็น Type C charging time เวลาในการชาร์จประมาณ 2.5 ชั่วโมง Charging Indicator Red Charging Indicator คือตัวนี้บอกระดับแบตเตอรี่ที่ใช้ด้วย แล้วก็บอกสถานะตอนชาร์จด้วย ตอนชาร์จจะเป็นสีแดง ถ้าชาร์จเต็มแล้วก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ไอ้เจ้า LED ตัวนี้ในตอนที่เราไม่ได้ชาร์จเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วย พอเราเปิดขึ้นมาปั๊บ ตัวนี้จะติดขึ้นมา ถ้าเป็นสีเขียวนิ่งๆแบบนี้มีไฟมากกว่า 30% ขึ้นไปเขาจะติดอยู่ประมาณ 5 วินาทีแล้วดับนะ ถ้าเป็นสีแดง ก็ 10 ถึง 30% ถ้าเป็นสีแดงกระพริบ ต่ำกว่า 20% มันย้อนแย้งยังไงไม่รู้นะ เพราะว่ามันไปค่อมกับระยะ อันนี้ในคู่มือ แปลกๆอยู่เหมือนกัน ลองมาดู โหมดเขานิดนึง โหมดแสงขาว แสงหลักที่เป็นหลอด Samsung LH351B เนี่ยนะก็จะมีสวิตช์อยู่ 2 ตัวสำหรับ การใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูป power เนี่ยนะ เป็นสวิตช์แสงหลัก ตัวซ้ายเป็นรูปแฟลชรูปสายฟ้าเนี่ยจะเป็นสวิตช์สำหรับแสงข้าง มาดูตัวขวาก่อน action ในการเปิดเขาคือ double tap หรือ double click 1 2 ติดมาที่แสงโหมดสุดท้ายจำค่าแสงโหมดสุดท้ายด้วยนะครับ แล้วก็ดู pattern ของแสงเขาเนี่ยออกแบบมาให้เป็นไฟฉายแนวกว้างใช้งานทั่วไปอยู่แล้ว แสงสวยเลยนะ ดูแสงแล้วเนี่ยคือ LH351B แท้ละตัวนี้ค่า CRI ดีเลยล่ะ น่าจะประมาณ 5,700K นะ ไม่ถึง 6,500 ทีนี้พอเปิดขึ้นมาแล้วติดขึ้นมาแล้วเนี่ย กดคลิกสั้นๆทีเดียวเป็นการไล่โหมด อันนี้อยู่ที่โหมดต่ำสุดคือ Eco 5 ลูเมน runtime 33 ชั่วโมงนะ 5 ลูเมน ก็อีกคลิกหนึ่ง ก็จะขึ้นเป็น Low 130ถึง30 ลูเมน ก็คือเขาจะ drop เหมือนกันนะ 130 แล้วก็ลดลงมาจนเหลือต่ำสุดไม่ต่ำกว่า 30 ลูเมน ได้ 13.5 ชั่วโมง ต่อมาเป็น medium 300 แล้วก็ drop ลงมาได้ถึง 80 ลูเมน พอร้อนก็ drop ลงมาเหลือ 80 ลูเมน อันนี้ต้องยอมอ่ะเพราะว่าด้วยไซส์ที่มันเล็กมากแล้วก็ 2 หลอด เป็นหลอดแรงๆ อย่าง 351B ด้วยนะ runtime 6.5 ชั่วโมง อีกทีนึงไปที่ High ตั้งต้นที่ 600 ลูเมน แล้วก็ค่อยๆ drop ลงมาไม่ต่ำกว่า 150 ลูเมน runtime 3.5 ชั่วโมง ได้แค่ High กดอีกทีหนึ่งก็จะวนกลับมาที่ Eco แล้ว 5 ลูเมนแบบนี้เหมือนเดิม เทอร์โบล่ะ เทอร์โบหายไปไหน เทอร์โบของฉันก็ต้องกดแช่ไว้นะครับ เหมือนกับรุ่นอื่นๆ V3 V7 V10 อะไรเหมือนกันหมดเลย อยู่ในสถานะที่ปิดอยู่นะ กดแช่ก็จะเป็นการเข้าเทอร์โบ ถ้าติดอยู่ที่โหมดใดโหมดหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วเรากดแช่ มันจะเป็นการปิด ถ้าจะเข้าเทอร์โบต้องปิดอยู่ แล้วกดแช่ อันนี้เข้าเทอร์โบแล้ว เริ่มต้นที่ 1,000 ลูเมน แล้วก็จะ drop ลงมา เหลือไม่ต่ำกว่า 200 ลูเมนที่เทอร์โบนะฮะ runtime ก็คือ 2.5 ชั่วโมงสรุปอีกที double tap เพื่อเปิด กดคลิกเดียว เพื่อเปลี่ยนโหมด Eco Low Medium High Eco Low Medium High จำแสงโหมดสุดท้ายด้วย อันนี้สมมุติว่าผมปิดอยู่ที่ High เนี่ยนะ กดแช่เพื่อปิด ปิดไปแล้ว เปิดอีกทีหนึ่ง 1 2 ติดมาที่ High เหมือนเดิม ต้องการเข้าเทอร์โบไฟต้องอยู่ในสถานะที่ ปิดอยู่ กดแช่แป๊บเดียวไม่ถึง 1 วิ ก็จะติดมาที่เทอร์โบแบบนี้ แสงสวยนะ LH351B แต่ตรงหัวเนี่ยร้อนพอประมาณ บ่งบอกถึงการระบายความร้อนได้ดี ดีกว่ารุ่นก่อนๆ ซึ่งหัวเนี่ยเป็นพลาสติก ดูแล้วไม่ร้อน แต่มันก็จะทำให้หลอดพังเร็วนะทำให้วงจรพังเร็วด้วย อย่างนี้ดีแล้วนะครับ แล้วก็มี Hot Caution ติดมาตรงนี้ด้วยเครื่องหมายระวังความร้อน ทีนี้ลองมาดูไฟ side light กันบ้าง side light นี่ลูกเล่นเยอะมาก double click เหมือนกันนะฮะ ที่รูปสายฟ้าตัวซ้ายมือเนี่ยจำแสงสุดท้ายด้วยเหมือนกัน double click อันนี้เขาเริ่มมาที่แดง ผมอาจจะใช้ ทดลองไว้ที่แดงก็ได้นะ สว่างสุดๆเลย แสบตามาก คลิกอีกทีหนึ่งเขาก็จะวนไปน้ำเงิน ใช้ได้เลยฮะ สว่างแบบใช้การได้เลยส่องใกล้ๆในเต็นท์ในรถเนี่ยเห็นเลย คลิกอีกทีหนึ่ง ไปที่ flash red หรือแดงกระพริบ ซึ่งก็เห็นไกลเหมือนกัน 20-30 เมตรเนี่ยใช้ขี่จักรยานอันนี้เหน็บไว้ที่สายสะพายเป้หลัง สายเป้น้ำอะไรเนี่ยเห็นไกลเลยนะ อีกทีนึงก็เป็น siren แดงน้ำเงินกระพริบสลับแบบนี้ เดี๋ยวจะมีจังหวะที่เขากระพริบรัวๆด้วยอย่างนี้นะครับมาละ ต่อไปแสงขาวโอ้แสงขาวเนี่ย มีประโยชน์มากๆเป็นขาว 6,500K ของแท้เลยอันนี้ สว่างจัดๆเลยนะ สว่างกว่าไอ้ตัว Moonlight ไอ้ตัว Eco ของแสงหลัก 5 ลูเมนอีกนะเนี่ยตัวเนี้ยต่อมาเป็น UV จะเห็นว่ามันติดนิดเดียว แต่มันใช้งานใช้การได้จริงนะ เพราะว่าเขาใช้UV ที่ความยาวคลื่น 365 นาโนเมตรนะเนี่ยมองเห็นลายเซ็นมองเห็นอะไรจริงๆจังๆเลยเดี๋ยวผมดับไฟก่อน ไม่ต้องเอาไปจี้เอาไปส่องอะไรใกล้ๆนะ ระยะที่เราใช้ปกติเนี่ยมองเห็นลายเซ็นลายน้ำอะไรพวกนี้ชัดเจนเลย UV ใช้ได้จริงต่อมาอีกทีนึง อันนี้ก็ชอบมากเหมือนกันแสงเขียว แสงเขียวนี่โดยปกติแล้ว wavelength เขาสูงกว่าสีอื่นๆอยู่แล้วนะครับ เทียบกับน้ำเงินเทียบกับแดงเนี่ย แดงน้ำเงินเขียวเนี่ย สีเขียวในลูเมนในกำลังส่องสว่างที่เท่าๆกันเนี่ย สีเขียวจะดูสว่างที่สุด จะไปได้ไกลที่สุดนะครับ อันนี้เป็น เรื่องของ wavelength ของสีของแสง ตรง side light เนี่ยมี feature อีกคือ triple click กด 3 ครั้งติดกัน 1 2 3 นี่ฮะ ไฟแดงที่เป็นหลอด 3535 เนี่ยที่ผมบอกว่าเทียบเท่ากับ XPE เนี่ยสว่างจริงแรงจริง แต่มีระดับเดียวนะ ไม่มีกระพริบ ไม่มี low ไม่มี high แรงแบบใช้เดินป่าได้เลยในระยะ 20 เมตร 15 เมตรเนี่ยยังเห็นอยู่เลยนะ เดี๋ยวผมมีรีวิวแสงให้ดู สว่างจริงๆ แล้วก็pattern เขาค่อนข้างจะไปได้ไกลเลยนะ ประมาณนี้เลย ต้องการจะปิดก็เหมือนเดิมครับ กดค้างไว้ หรือถ้าต้องการจะไปไฟขาวเลยก็ท่านก็ double click ตรงนี้เลยก็ได้นะ โดยที่ไม่ต้อง ปิดปิดเปิดเปิดให้มันหลายปุ่มนะ ก็ double click 1 2อ่ะก็มาไฟขาวนี่ได้เลยเห็นไหม ถ้าต้องการไปไฟแดงเดี๋ยวนั้นเลย มันแรงเยอะมากเลยว่ะ ไม่ไหวแล้ว1 2 3ก็มาแดงได้เลย override ได้เลยนะครับ แสงแดงอยู่เนี่ยท่านจะมาแสงข้าง 1 2 ก็มาแสงข้างได้เลย หรือจากแสงข้างต้องการมาแสงหลัก ก็กดที่นี่ 1 2 ก็มาแสงหลักได้เลย คืออันนี้เป็นข้อดีของการออกแบบ UI เขาเลย on the fly ไปไปมามาสลับไปสลับมากันได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องปิดโหมดเดิมก่อนเจ๋ง ต่อมาเรื่องของการปรับ องศาของหัวเขาเนี่ยมีประโยชน์มาก ๆ ในกรณีที่เราติดไว้กับตัวถังรถ ต้องการเปลี่ยนล้อ ต้องการ เติมหม้อน้ำต้องการเช็คน้ำมันอะไรพวกนี้เราก็ติดกับตัวถังแล้วก็ปรับองศาตัวนี้ให้เหมาะกับ ตรงที่เราจะใช้ หรือว่าถ้าติดไว้กับหน้าหมวก ตัวนี้ติดไว้กับแก๊ปหมวกอันนี้ก็ปรับมองเห็นทางที่เราต้องการจะส่องจะมองเสียงไม่แก๊กแก๊กด้วยนะ เวลาบิดไม่ใช่แบบได้ยินไปทั้งคันรถเลยเงี้ยรับรู้ได้เฉพาะตัวที่เราเป็นคนหมุนเนี่ยแค่นั้นเอง ในเรื่องของโหมดแสงต่างๆ ก็นี่ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปชมแสงกันก่อน มาชมแสงจาก EDC Flashlight V20 Eco นะครับ 5 ลูเมน 5 6 เมตร 7 เมตร ใช้ได้ครับ ใช้เดินในที่ที่เราไม่คุ้นเคยอะไรพวกนี้นะฮะ 10 เมตรนี่ก็จะจางลงไปหน่อยแล้วนะ ต่อมาเราเพิ่มอีก อันนี้ก็คือ low เมื่อกี้ Eco นะนี่ low พอ low เนี่ยแสงกว้างมากไปได้ไกลถึงประมาณ ที่ต้นไม้นะฮะ 25 เมตร เกือบเกือบ 30 เมตร เลยไปที่ตรงต้นกล้วยก็ประมาณ 35 เมตร แต่ระยะหวังผลของ low เนี่ยให้ไว้ประมาณ 20-25 เมตร ต่อจาก low ขึ้นไปเป็น medium ลองดูที่ medium นะฮะ medium เนี่ยที่ตรงต้นไม้นี่เห็นได้ชัดพอสมควรนะที่ตรงกอต้นกล้วยมุมนั้น 35 เมตร เกือบเกือบ 40ละตรงนั้น อันนี้ high แล้วนะครับ สุดๆของโหมดปกตินะ แต่ว่าเห็นชัดมาก ลองดูระยะ 30 เมตร ระยะ 25 เมตร 30 เมตรที่พื้นเนี่ยกว้างมากๆนะครับ นี่คือเทอร์โบนะสุดแล้วเทอร์โบนี่คือต้องกดค้างไว้ด้วยนะ กดแช่ไว้ด้วย ตรงหัวไฟฉายก็จะเริ่มมีความร้อนขึ้นมา อย่างเห็นได้ชัดนะ ถ้าเป็นเทอร์โบเนี่ย 4 35 40 เมตรนี่ เห็นชัดเลย กว้างมาก ๆ เลย นี่คือ แสงหลักนะครับ ทีนี้ลองดูแสงแดงที่เป็นแสงติดอยู่ตรงกลางของหลอดหลักนะ โดยการ triple click 3 ครั้งที่ปุ่มซ้าย 1 2 3 ดีมากๆนะครับ ใช้เดินระยะ 10 เมตร 10 กว่าเมตรเนี่ยยังเห็นอยู่เลยเนี่ย ไปลองดูที่ระยะ 10 เมตรนะฮะ แรงแรงมากแรงมาก เป็นหลอดคู่ใช้งานได้จริงจังเลยนะ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย เราลองดู ส่องดูบนต้นไม้ ต้นมะขามใหญ่นะ ลองเฟดไฟออกนะ เฟดเข้าไป น่าใช้ฮะ ลองชมแสง side light จากระยะไกลๆ แสงแดงติดนิ่งๆ ระยะประมาณ 20 เมตร แสง blue นะครับ แดงกระพริบ siren แดงน้ำเงิน เดี๋ยวจะมีกระพริบรัวเร็วๆด้วยนะครับ แสงขาว แสงเขียว แสงเขียวนี่ชอบมาก ลองชมแสงแดงจากหลอดหลัก triple click 1 2 3 สว่างมากแรงมาก 20 เมตรยังเห็นเลยนะ ใช้ได้จริงจังครับ แสงแดงตัวนี้ EDC Flashlight V20 หลังจากไปชมแสงกันมาแล้ว จะเห็นได้ว่าเป็นไฟฉายตัวเล็กตัวจิ๋วที่คล่องตัวกระทัดรัด น่าพกพา น่าใช้งานมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ราคาตอนที่เขาออกใหม่ๆเนี่ย 700-800 เลยนะ แต่ว่าพอตอนนี้ราคาก็ซอฟต์ลงมาแล้ว เหลือ 500 มั่ง 400 กว่าบาทก็มีแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส จุดสังเกตอันแรกเลยที่ผมหงุดหงิดเลยก็คือตรงนี้มุมที่อยู่ตรงห่วงร้อยสายอะไรพวกเนี้ย แต่พอร้อยสายไปแล้วมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ มันเจ็บมือมากเลยตรงนี้มุมนี้แหลมคมแบบขนาดมือผมด้านๆมือช่างอย่างเงี้ยนะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยเจ็บ แต่ด้านนี้ไม่มีนะ 1 จุดแล้วนะ สองเลยคือคลิปตัวนี้ค่อนข้างจะ ใช้ยากไปนิดนึง แข็งไปหน่อยอาจจะต้องง้าง พอง้างแล้วมันก็จะหลุดจะหลวมอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ ถอดก็ค่อนข้างจะยากพอสมควร อีกอย่างหนึ่งพอร์ต Type C เขาเนี่ย สายหลายเส้นในบ้านผมเลยเอามาเสียบไม่ได้นะฮะ ไม่ลงอ่ะเขาติดไอ้ตรงบ่อเนี่ยเขาทำปากบ่อไว้แคบไปเส้นนี้ลงได้เสียบแล้วชาร์จเนี่ยจังหวะที่ไฟชาร์จอยู่เนี่ยเป็นสีแดง พอเต็มแล้วจะเป็นสีเขียว กระแสชาร์จทำได้เต็มที่นะ ประมาณ 800 กว่ามิลลิแอมแล้วก็จะตกลงมาเรื่อยๆ ไม่ถึงแอมป์ครับ แต่ว่าก็เต็มเร็วนะ 2.5 ชั่วโมงเนี่ยเต็มแล้วล่ะ หลายเส้นนะเสียบไม่เข้า เดี๋ยวมาดูเส้นที่เขาแถมมาแล้วกันมันเขาแบบเส้นที่เขาแถมมาเข้าอยู่แล้วเพราะว่าตรงเปลือกเนี่ย เขาจะเป็นขอบบาง แต่ตัวนี้มันหนาขึ้นมาหน่อยนึง เสียบไม่เข้าหลายเส้นในบ้านผมมันเสียบไม่เข้าทั้งบนโต๊ะผมเนี่ยมีอยู่เส้นเดียวที่เสียบเข้าตัว siren ยังไม่ได้ดูเลยเนาะ siren วิธีทำไง กดตัวนี้แช่ไว้ตัวสายฟ้าเนี่ยนะครับสายฟ้าฟาดเนี่ย กดแช่ไว้เลย จะดังดังแล้วก็มี siren ตรงนี้ flashlight ตัวนี้ด้วย เขาบอกว่า 110 dB ไม่น่าถึงนะเพราะว่าฟังจากหูธรรมดานี่ก็เมื่อรู้แล้วเดี๋ยวเพื่อความยุติธรรมใช้แอป Sound Meter ตัวนี้เข้ามาเสียงในบ้าน นิ่งๆเลยนะประมาณ50กว่า dB มือถือถอยไปแล้วกันนะถอยไปประมาณ1เมตรเอื้อมแขนไว้สุดผมจะหันลำโพงก็คือตรงนี้นะตรงตะข่ายเล็กๆเนี่ย ผลลัพธ์ออกมาได้86 dB นะได้แค่นี้ ไม่เกินนี้ ก็บอกว่าได้110นะยังไงก็ไม่ถึง110ฮะ เพราะว่าผมมีอุปกรณ์ ที่100 dB อยู่มันดังกว่านี้เยอะถือว่าเป็นของแถมแล้วก็เป็นจุดที่อาจจะทำให้น้ำเข้า <laughs> ไม่รู้ดีกว่านะ อาจจะเป็นจุดอ่อนจุดเปราะก็ได้นะตรงเนี้ยน้ำมันจะเข้าง่ายป่ะไม่รู้นะไอ้ตรงสายคล้องตรงนี้ที่เขา lanyard ที่เขาให้มาเนี่ยนะหรือ keyring พวงกุญแจที่เขาให้มาเนี่ยถ้าไม่สะดวกที่จะมาเกี่ยวตรงนี้กลัวมันหักแต่ผมว่าไม่หักอะว่าหนากว่า V3 อีก V3 ยังไม่หักเลย นั่นก็มาร้อยตรงรูนี้ก็ได้นะเขาก็มีรูไว้ให้อีกรูหนึ่ง หรือว่าจะร้อยแบบนี้เลยก็ได้เส้นนี้แถมมาผมว่ามีประโยชน์แหละไม่ต้องกลัวหลุดมือกลัวหล่นง่ายๆเลยมันอยู่กับมือเรื่องของมุมแหลมๆเนี่ยคมๆเนี่ยนะถ้าใช้จริงก็ไม่ได้ยากอะไรฮะตะไบ ปืดเดียว แต่งๆหน่อยก็ เรียบร้อยละมันก็ไม่ใช่ไฟฉายที่ออกแบบมาให้ใช้เป็นไฟฉายตัวหลักไฟฉายระยะยาวอะไรนะเอามาเสริมเอามาใช้แบบหยิบได้ทันทีเพราะมันติดอยู่กับเอวติดอยู่กับพวงกุญแจติดอยู่กับสายกระเป๋าสายเป้ของเราอยู่แล้วอะไรพวกนี้สะดวกคล่องตัวกว่าเนี่ยนี่พวงกุญแจผมติดอยู่ ที่ติดอยู่ประจำก็มีตัวนี้ Extra ที่ทาง Emergency Gear Backpack ส่งมาให้ตัวนี้ถูกใจมากมันเป็น item ที่ออกมาเป็น10 ปีแล้วมั้ง Extra ตัวนี้เอาหลังเล่าให้ฟังตัวนี้ดีมากๆยังไม่นึกว่ายังมีส่งมาให้ผมดีใจมากผมทำหายไปนานแล้ว นี่ผมใช้ Olight S1R แต่ว่าถ้าลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้เนี่ยผมว่ามันจะเข้าท่ากว่าเพราะว่า เราสามารถบิดหัวมาอย่างนี้ได้ไง แล้วก็กระเป๋านี่ก็เราก็สะพายอยู่ เราก็แตะตัวนี้มามันก็ส่องไปข้างหน้าแล้วโดยที่มือเราก็อิสระเนาะไม่ต้องใช้ไม่ต้องถือ ราคาตอนนี้ก็ถือว่าซอฟลงมาพอสมควรนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะหาลิงก์มาใส่ไว้ให้ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกันหมดถ้ามันบอกว่า V20 เอาจริงๆมันมาจากโรงงานเดียวกันนะผมว่ามาจากค่าย boruit นั่นแหละ ถ้าเป็นของ boruit เองเนี่ยก็เห็นที่เขาลดลงมาเหลือ490ก็มีนะหรือ500ต้นๆอะไรพวกนี้น่าใช้ครับโดยสรุปโดยรวมแล้วถ้าราคาประมาณนี้นะมีจุดอ่อนจุดสังเกตจุดอะไรบ้างนิดหน่อยก็เป็นธรรมดาของสัจธรรมในโลกนะครับไม่มีอะไรที่ สมบูรณ์ไปซะทุกอย่าง เลือกซื้อเลือกหาเลือกใช้กัน ตามอัธยาศัยครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ